อ่ะเดี๋ยวให้อาจารย์ เขาสอนไอ้นี่เนาะ วงจรเมื่อกี้เนี่ยนะครับ ตัวนี้ หลายคนเวลาทำเนี่ยเวลาสอบกับผมนะ เขาจะคลิกทีละตัวคือทำมาทีละชุดอะ จริงๆมันก็ copy ได้นะครับ เดี๋ยวทำตัวนี้ให้ก่อนเนาะ แล้วก็วางไม้บรรทัดไว้ นะครับยังไม่ต้องใส่ เอากี่กระบอกก่อน เอาเงื่อนไขเมื่อกี้แล้วกันเนาะตัวเมื่อกี้เนาะ3กระบอก ครับ แบบนี้เนาะ เดี๋ยวทำกลุ่มลมไว้ให้ก่อน ทำกลุ่มลมก็ Two pressure valve two pressure ตัวนี้ นะครับ ตัวนี้ เลื่อนด้วยลม ทั้งคู่ก็เลือกแบบนี้นะครับเลือกแบบนี้เนาะ ตัวนี้ ทำไว้หนึ่งชุดให้สมบูรณ์แล้วก็ค่อย copy ไปนะครับ ตัวนี้ <coughs> คลิกขวา rotate 270 นะครับมันก็จะมาแบบนี้ rotate ก็คือหมุนนะครับคำว่า rotate แปลว่า หมุนเนาะ นี่ก็ต่อเข้าไปนะครับต่อเข้าไป แบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็ เพื่อความรวดเร็ว แนะนำให้ ต่อตัวนี้ไปก่อน เพื่อความรวดเร็วนะครับต่อตัวนี้ไปก่อน นะแล้วก็ copy นี้ สี่ชุดเนาะ แล้วก็ ตัวนี้เพิ่มมาหน่อย เมื่อกี้ลืมใส่ตัวนี้ครับ ทำตัวนี้มาให้แล้วเดี๋ยวก็ต่อกลุ่มลมใช่ไหม ถ้าใครยังจำได้ก็อันนี้ก็1ต่อให้ดีนะครับตัวนี้ก็ไปกลุ่มที่1ไล่ไปนะครับ2 3 4ไอ้นี่ไปไหนครับ ก็ไป4ใช่ไหม นี่แหละครับ ตัวนี้ก็เป็น1ตัวนี้ต่อกลุ่มไหนครับ2ใช่ไหม ตัวนี้ต่อกับกลุ่ม3 4ตัวนี้ก็ไป1ประมาณนี้นะครับ ข้างบนเดี๋ยวให้อาจารย์เขาต่อให้ดูนะข้างบนเดี๋ยวให้อาจารย์เขาต่อให้ดู เสร็จแล้ว ผมอันนี้นิดนึง ผมลองกดสตาร์ทดูนะ เมื่อคุณกดสตาร์ทเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณต้อง ต่อตัวนี้ให้ลมไปอยู่ ให้ลมมันไปอยู่ในกลุ่ม สุดท้าย นะครับให้ลมไปอยู่ในกลุ่มสุดท้าย ถ้ามันไม่ทำงาน ถ้าวงจรต่อเราก็ต่อถูกต้องแล้วถ้ามันไม่ทำงานเนี่ยคุณลองดูให้ดีนะครับ บางที จุดต่อลมอย่างเงี้ยอย่างนี้ เส้นตรงเนี้ยตรงเมาส์ผมทำไมมีเส้นทึบๆแสดงอย่างนี้มีลมมา ไอ้เส้นตรงนี้อาจไม่มีลม ตรงนี้นะครับ แต่มันไม่เป็นไรเพราะมันไม่ไปต่อกับจุดอื่นนะครับต้องลองดูบางทีจุดต่อเราเนี่ย ผมจะเรียกว่าสายลมรั่วสายลมขาด นะครับอย่างเงี้ย อย่างชุดเนี้ยนะครับลมมันไม่มาเนี่ยนะครับมันไม่เส้นเดียวกันทั้งหมดตัวนี้มันอาจจะต่อไม่ดีเนี่ยตรงนี้นะครับ อาจจะต่อแล้วเกิดการผิดพลาดอะไรทั้งอย่าง นะครับ ก็ต้องลองดูด้วยนะครับ เดี๋ยวต่อไป step ต่อไปก็เอาเงื่อนไขเดิมนะเดี๋ยวให้อาจารย์เขาต่อให้ดู
บันทึกวิดีโอไว้แล้วกด stop อะไร
อ่ะ อันนี้ตัวอย่างที่อาจารย์อำนาจเขาเพิ่งยกให้ไปนะก็คือมันจะเป็นสี่กลุ่มลมแต่ว่าสามกำหนด คือเงื่อนไขอ่ะอาจารย์เขาเขียนไว้แล้วครูไม่รู้ว่าพวกเธอจำได้ไหมครูจะเขียนตามไปเลยนะ อ่ะอย่างอันนี้ลากข้างบน คือมันคล้าย cascade เลยเหมือน cascade เลยแหละเราก็ดูว่ากลุ่มแรก ตัวแรกของกลุ่มสิตัวแรกของกลุ่มอ่ะมันลากเข้าต่อกลุ่มลมได้เลยเราก็ดูว่าอย่างกลุ่มแรกก็เป็น A บวกซึ่ง A บวกอยู่ฝั่งตรงนี้ ลากเข้ากลุ่มได้เลยโอ๊ย มันใหญ่ไป เอาใหม่ อ่ะอันนี้ A บวกลากเข้ากลุ่มแรก น่าจะเห็นกันนะอ่ะ อย่างกลุ่มที่สองกลุ่มที่สองคือ B ลบซึ่ง B ลบอยู่ตรงนี้แล้วก็ลากเข้ากลุ่มที่สอง อ่ะต่อไปกลุ่มที่สามกลุ่มที่สามคือ C บวกตรงนี้ แล้วก็ลากเข้าไปก่อน กลุ่มที่สี่ C ลบตัวแรกแล้วก็ลากเข้ากลุ่มสี่ แบบนี้ อ่ะตอนนี้เราก็มาดูตัวที่สองของกลุ่ม ตัวที่สองของกลุ่มจะต้องมีวาล์วมาคั่น ก็คือวาล์ว3/2ครูก็จะวางไว้ก่อน อ่ะ อย่างตัวแรก ตัวอย่างกลุ่มแรกตัวที่สองคือ B บวกตรงนี้ ก็วางวาล์ว3/2ไปเป็นลูกกลิ้งใส่สปริง แล้วก็ลาก เข้ากลุ่มที่หนึ่ง แบบนี้ อ่ะ ต่อไป มีตัวไหนอีกอ่ะมีกลุ่มสี่ที่มีตัวที่สอง ก็คือ A ลบก็คือตรงนี้ ก็เอาวาล์วมาพาดเหมือนเดิม อันนี้เข้ากลุ่ม4เสร็จหรือยังยังเราต้องใส่ตรงนี้ก่อนโค้ดตรงนี้ อันน่าจะใส่กันได้แล้วอันนี้ A บวก A บวกกับ A ลบ A บวกวิ่งไปชน 2.2 เราก็ใส่ 2.2 100 A ลบเหลือ 1.4 ใส่ 0 0อันนี้ B ก็ดู B บวกคือ B บวกชน 2.3 B ลบ B ลบ 3.2 I คือ C C บวกคือ 3.3 อันนี้เราน่าจะใส่กันได้แล้วนะ3.3 1.3 1.3 อันนี้ 0ติดหรือยังยังนะเราอย่าลืมใส่โค้ดตรงหัวลูกกลิ้งด้วยอันนี้เป็น A ลบ A ลบก็คือ 1.3 ส่วนตรงนี้คือ B บวก B บวกคือ 2.2 ส่วนวาล์วข้างล่างตรงนี้นี่นะที่ครูลากตรงนี้เนี่ย ตัวเนี้ยเป็นตัวเปลี่ยนกลุ่มลมจาก4ไป1เราก็ไปดูรหัสโค้ด จาก4ไป1คืออะไรคือ 1.4 แล้วก็ใส่ไป 1.4 อันนี้เปลี่ยนจากกลุ่ม1ไปเป็นกลุ่ม2เดี๋ยวครูใส่เทคมาให้ก็ได้ อันนี้ใส่ไว้ให้ดูก่อนนะ อันนี้เปลี่ยนจาก4ไป1ตรงนี้นะ ส่วนตัวนี้เปลี่ยนจาก1ไปเป็น2ส่วนตัวนี้เปลี่ยนจาก2ไปเป็น3ใส่ไป ส่วนตัวนี้เปลี่ยนจาก3ไปเป็น4นี้ พอได้แบบนี้แล้วแล้วก็ค่อยใส่โค้ดนะดูว่า โค้ดตัวไหน1ไปเป็น2ก็คือ 2.3 แล้วก็ใส่ไป 2.3 จาก2ไปเป็น3ก็คือ 3.2 จาก3ไปเป็น4คือ 3.3 เราก็ลองรันดูว่าถูกไหม อ่ะ ตอนรันเราต้องคลิกตรงนี้ก่อนตัวสุดท้ายวาล์วตัวสุดท้ายตรงนี้เห็นใช่ปะ คลิกเพื่อให้ลมมันเข้าไปอยู่กลุ่มสุดท้ายก็คือกลุ่มที่สี่ แบบนี้
แต่อันนี้จะเป็น
หลังจากนั้นค่อยให้เรามาคลิกสวิตช์ดู สี่หนึ่ง ตามมาจะทำงานทีตัว
แป๊บเดียว
กลุ่มลมก็จะเปลี่ยนจากสี่เป็นหนึ่งหนึ่งไปเป็นสองสองไปเป็นสามสามไปเป็นสี่แล้วก็วนเหมือนเดิม
เสียชีวิต
อ่ะ ตอนลูกกิ้งก็ทำงานตาม ของมัน
อันนี้เมื่อมันเป็นมีแอมป์ถูกป่ะ
โอเค อันนี้จะเป็นกรณีแบบ
มากกว่า
สี่กลุ่มลมสามกระบอกสูบ
5 แอมป์นี่เราอาจจะมองว่า
มีใครไม่เข้าใจไหมอันนี้
เป็นไงโดยแค่โดน
คืองงตรงไหนไหมถามได้นะว่า
สุดเลยไหม
อันไหนคืออะไร
สุดเลย
งงปะ ไหม
งงว่าต่อยังไงเนี่ยอาจารย์
อะไรนะ
เรามองว่า
งงว่าต่อยังไงอาจารย์
ตรงไหนอะข้างล่างหรือข้างบน
ตอนแรกไม่ได้ฟังส่งงานอยู่
<laughs> งงว่าต่อยังไง
เนี่ยถ้าโดน
แต่ละ
5 แอมป์ขึ้นไป
ตั้งแต่ตรงไหนเนี่ยทั้งหมดเลยปะ
ได้เลยที่บนมันโดนไฟรถไฟหรือเราโดน
ทั้งหมดถ้าทั้งหมดเดี๋ยว
ตรงลูกสูบอาจารย์
ลูกสูบเนี่ยเหรอ
อยากรู้อยากอะไรเราดูเพิ่มได้มาดูครั้งเราได้
ใช่ตรงวาล์วหรือต้องตรงวาล์ว
ข้างล่างถูกไหม
มาดูว่า
งั้นเดี๋ยว ครูยกแบบง่ายๆดีกว่า ไม่เอา
แต่ครูให้ทีเดียวนะเพราะว่าเราเจอ
เดี๋ยว
เรา
หากรณีง่ายๆก่อนแป๊บหนึ่งเอาแบบสามกลุ่มลมก่อนก็ได้เนาะ ก็จริงๆถ้าครูอธิบายไม่เข้าใจก็ลองไปดูที่ อาจารย์อำนาจ อธิบายไว้ครูบันทึกวิดีโอไว้ให้แล้วเดี๋ยวครูไปหาเดี๋ยวครูเขาจะลงไว้ใน YouTube รอบหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวครูจะลองยกตัวอย่างแบบ สามกระบอกสูบให้นะ
ทั่วไป เป็น ชีวิตประจำวัน ทอดก่อนเมื่อใช้งาน ที่ทำทุกวันนี้
อันนี้ครูจะยกตัวอย่างกรณีนี้ อ่ะปากกาไปไหน
ว่า
อันนี้ ครูยกตัวอย่างกรณีนี้อันนี้เราแบ่งกลุ่มกันได้ถูกไหม อ่ะ ครูเดี๋ยวครูอ่ะจะเขียนในโปรแกรมให้ดูก่อนว่าเขียนยังไง หรือว่าต้องเขียน ในกระดาษให้ดูไหม เดี๋ยวครูเขียนในโปรแกรมแล้วกันอันนี้เราก็จำโค้ดไปนะอันนี้คือครูเขียนไว้ให้แล้ว อ่ะอันนี้จะแบ่งเป็น3กลุ่มลม3กระบอกสูบเดี๋ยวครูเขียนในโปรแกรมให้ดูว่าเริ่มเขียนยังไง เดี๋ยวนะ อ่ะ อ่ะ อันดับแรกเราก็ต้องสร้างกลุ่มลมก่อนเมื่อกี้มันมี3กลุ่มลม เราก็สร้างกลุ่มลมมาก่อน ก็สร้างเหมือนเดิมแล้วแต่ถนัด ว่าจะสร้างยังไง ครูถนัดแบบนี้ครูก็สร้างแบบนี้ ถ้าเพื่อความไวเราก็ก๊อปกลุ่มลมเอา ขยับขยายเอาได้ แบบนี้อ่ะ ครูสร้างไว้แล้ว3กลุ่มลม <coughs> แล้วเราก็ลาก ตัวที่ใช้ข้างล่างมันจะมี two pressure two pressure อยู่ตรงนี้ แล้วก็มีวาล์ว3/2แล้วก็คลิก ให้มันมีลูกศรต่อ อันนี้เราต้องกลับตะแคงข้างถูกไหมซึ่งเราจะคลิกขวาก็ได้แล้วกด rotate ไปที่270หรือเราจะกดคลิกตรงนี้ก็ได้คลิกไปที่รูปแล้วก็หมุนตรงเนี้ย เห็นตรงโปรแกรมใช่ไหม มันจะมีตรงเนี้ยให้คลิกแล้วก็สามารถหมุนได้ให้เป็น แล้วแต่ถนัดนะอันนี้บอกไว้ อันนี้ต่อกับอันนี้ก่อน เดี๋ยวครูเขียนอันนี้ ก็มี3/2ตรงนี้จะเป็นรูปกิ้ง ใส่สปริงด้วย รูปแบบอันเนี้ยเราก๊อปไปได้เลยอันเนี้ยจะมี3กลุ่มลมเราก็จะเขียน3รูป ก๊อปวางก่อน
พอมันมีการเรียกขึ้นมา พวกที่ปลอมแปลงที่ทำไม่ได้มาตรฐาน
อันนี้ สามตัวแล้วแต่ว่าตัวแรกตรงนี้จะต้องมีสวิตช์มาต่อก่อนนะ ก็อย่าลืมต่อสวิตช์ปุ๊บ
Overload overload ก็
ใส่ก่อน ใส่
คือการ
วาล์วที่เป็นสวิตช์อ่ะ
ที่ กระแสเกิน
อันนี้
ที่คอยตัด
นี่
เกิด
เสร็จแล้วหนึ่งตัว
ไม่เกิด แต่ก็ยังมีโอกาส
อย่า
ที่จะประมาททำอะไรก็ประมาท
ลืมใส่ลมเข้าไปด้วยซึ่งลมจะต่อกับตรงนี้กูลืมใส่อ่ะ
มันมีโอกาสบางทีมันอาจจะไม่บางทีมันอาจจะไม่ได้ที่ปากอาจจะไม่ได้ใส่ไฟเพราะอาจจะมันร้อน มีสาเหตุหลายอย่างให้เรา
นี่ ต่อ เพื่อให้ลมมันวิ่งผ่านนะ ปึ๊บ ตัวข้างล่างตรงนี้ก็ต้องต่อนะ อันนี้แล้วแต่ใครถนัด
แต่ตัวที่ใช้หมด ไอ้พวกนั้นอ่ะไอ้ลองนึกถึงว่าพวกมันใช้มอเตอร์
ต่อนี้ ส่วนตัวครูชอบลากแบบนี้
พอมอเตอร์เนี่ยมันกินกระแสกิ
ให้มันมีลม
น มาก
หรือเราจะลากให้ลมมันต่อแต่ละจุดเลยก็ได้นะอันนี้
ใช้ มอเตอร์
แล้วแต่ถนัด เราก็มาดูตัวนี้คือกลุ่มแรก จำไว้ว่ากลุ่มแรก
ยิ่งเลย
เราก็ต่อเข้ากลุ่มที่หนึ่งไปได้เลยอันนี้นะ อันนี้คือกลุ่มที่สองแล้วก็ลากเข้ากลุ่มลมที่สอง
ดูกันต่อไป
ส่วนตัวนี้คือตัวที่สามแล้วก็ลากเข้ากลุ่มลมที่สาม
มีเสียงผิดปกติ เคยได้ยิน ที่พูด
คราวนี้
แต่
ก็จะเหลือสัญญาณ set กับ reset
ตัว
อัน ตรงไหนวะ ตรงนี้เป็นสัญญาณเซตS ไป
ไม่เคยพูดนะ
ส่วนตรงนี้นะเส้นตรงนี้จะเป็นสัญญาณ
ไม่พูดว่า
reset นี่จะเขียนว่าเป็น R นะ R คือ reset
เมื่อก่อนหลอดสปอตไลท์มันจะร้อนมากเลย แต่เดี๋ยวมันเปลี่ยนเป็น LED หมดแล้วเปลี่ยนเป็น LED
แบบนี้ ซึ่งสัญญาณเซต
ใช่มันก็จะ
จะต่อกับกลุ่มลม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
ต่อกับกลุ่มลมที่มีลมอยู่
สปอตไลท์
ซึ่ง
เป็นหลอด
ในกรณีที่เปิดปุ๊บมันจะเข้าอยู่ที่กลุ่มลมที่สามก่อนคือกลุ่มลมสุดท้ายกลุ่มลมสุดท้ายจะมีลมอยู่ก่อนแล้ว
สามารถ แก้วหลอด หุ้มหลอดได้
เราก็จะลากตัวแรกเข้ากลุ่มลม
ถ้าเราจับ ไขมัน
อันแรกก่อน
ไขมันที่อยู่ตรงติดหลอด
ปุ๊บ ก็เป็นกลุ่มลมที่สาม กลุ่มลมก่อน
ใช้ LED
และอันนี้พอตัวนี้ทำงานตัวแรกทำงานปุ๊บลมจะเข้าไปอยู่ที่กลุ่มลมที่หนึ่ง
ตัวมันขึ้นประหยัด ไม่เสียหลอดติด หลอดฟิวเลสเซนต์หลอดที่เราใช้หลอดไม่ดี
คราวนี้เข้าไปอยู่กลุ่มลมที่หนึ่งลมอยู่ที่กลุ่มที่หนึ่งใช่ไหมตัวที่สองเราก็ต้องลากเข้าไปอยู่กลุ่มลมที่หนึ่ง
กระพริบเราเห็นได้ชัดเรา ได้
ก็คือเมื่อกี้เซตเราบอกว่าจะต่อกับกลุ่มลมที่มีลม อ่ะ อันนี้พอนี้มีลมปุ๊บมันก็ลากเข้าทำงานไปที่กลุ่มลมที่สองมันจะเปลี่ยน จากกลุ่มหนึ่งมาเป็นกลุ่มสอง ตัวพวกนี้นะ อ่ะ คราวนี้กลุ่มที่สองมีลมเราก็จะลากตัวนี้เข้าไปที่กลุ่มที่สอง แบบนี้ นี่คือสัญญาณเซต อ่ะต่อไปสัญญาณ reset ก็คือสัญญาณ reset ก็คือเมื่อลมอยู่สมมติว่าลมอยู่กลุ่มหนึ่งนะ
เปิดการออกมา
มันจะไป reset กลุ่มที่สามอ่ะดูนะ นี่ตอนดูที่ตัวแรกก่อนนะตอนนี้ลมอยู่กลุ่มที่หนึ่ง มันจะไป reset กลุ่มที่สาม
วิชา
ก็คือลมมันจะลากมันจะไป reset ตัวนี้ แล้วก็จะลากเข้าตรงนี้
ออนไลน์
นี่
ว่าก็ลำบาก
สมมติว่ากลุ่มหนึ่งทำงานปุ๊บนี่นะลมมันจะไปเหมือนประมาณว่ามันวิ่งไป
ก็เลย
reset ตัวที่สามตรงนี้ อ่ะพอกลุ่มลมอยู่กลุ่มที่สองซึ่งเป็นตรงนี้เส้นนี้นะ มันจะลากไป reset ตัวที่หนึ่ง อ่ะก็จะลากไป reset ตัวที่หนึ่ง reset ตัวที่หนึ่งคือตัวนี้แล้วก็ลากเข้ากลุ่มสอง
อย่างที่พูดกันไปแล้วคือทุกอย่าง
แบบนี้ อ่ะ พอกลุ่มลมอยู่กลุ่มที่สามก็คือถ้ามันอยู่กลุ่มสามเนี่ยนะ
เคยใช้ ฐาน เราต้องราคาถูก เราก็ไม่ควรไปเลยไม่ถูกบางทีเราอาจจะคิดว่าราคาถูกเราใช้ความรู้มาตั้งแต่
มันจะไป reset ตัวที่สอง
ดูทุกอย่างดูมอก
แบบนี้
มอกคือสัญลักษณ์รับรองมาตรฐานของผลิตภัณฑ์
งงไหม
ก็
งงปะอันนี้งงปะ งงจริงๆไหม
พอได้อาจารย์
ได้ใช่ไหมหรือไม่ก็แบบว่า reset อ่ะจะเอามาจากกลุ่มลมตัวถัดไป
ก็มี
อย่างตอนนี้กลุ่มลมตัวเนี้ยตัวนี้นะ
นโยบายไฟฟ้าก็คือทุกอย่างที่เราใช้เราต้องดูคู่มือก่อน
อยู่กลุ่มที่หนึ่ง ตัวถัดไปคือต้องกลุ่มที่สองถูกไหม
อย่า
เราก็ลากไปเลย reset กลุ่มที่สอง
ใช้มั่ว เพราะว่าเราอาจจะเคยใช้แต่
แบบนี้ก็ได้
เราไม่รู้คู่มือแต่ถ้าเราต้องซื้อใหม่
ง่ายกว่าวะ
เราต้องดูทุกอย่างมันมีคู่มือให้อยู่แล้วดูคู่มือเราค่อย
อ่ะมีใครงงไหม
ใช้งาน ทำต่อไปก็คือ
ถ้าไม่มีครูจะต่อด้านบนให้แล้วนะ
การซ่อมอุปกรณ์ถ้าเราซ่อม
อ่ะ
พอได้แล้ว
เป็น
ด้านบน
แต่ถ้าเราซ่อมไม่เป็นเราควรส่งช่างหรือว่า
เมื่อกี้กรณีเรามันมีสามกระบอกสูบคือ A B C เราก็ใส่ไปสามกระบอก
ศึกษาแต่ใหม่มันสะดวก ผมคิดว่ามี YouTube มันทำซ่อมอยู่นะ
อันนี้ ถ้าเพื่อความรวดเร็วเราก็ต่อให้เสร็จหนึ่งอันไปก่อน
มันมีอยู่แล้ว ถ้ามันไม่เกินความสามารถเรา แต่ถ้ามันเกินความสามารถเราให้คนอื่นซ่อมที่ทำงานซ่อม มันจะเกิดความปลอดภัยกว่า
อย่าลืมใส่ลมตรงนี้ด้วย
เอาเราก็คือปลั๊กตัวผู้ปลั๊กตัวเมีย ถ้ามันแตกหรือว่ามันหลวมก็ควรเปลี่ยน ไม่ต้องไปกลัวว่า มันจะเปลืองมันจะอะไร ความปลอดภัย
เพื่อความไวเราก็ก๊อปมัน
สายไฟ หักเอออันนี้กูเห็นว่านักเรียน แบบมันเห็นว่าเอาสายชาร์จแบตมาเนี่ย ผมสายหักขาดเปื่อย ไอ้พวกนี้เปลี่ยนได้แล้วนะ ไอ้พวกเทปถ้ามันยังไม่ช็อตกันก็อาจจะใช้เทปพันสายไฟพันได้
แบบนี้ คราวนี้เราจะลากเข้ากลุ่มยังไง ก็เหมือนเดิมเหมือนกรณีของ cascade
แต่ถ้า มันขาดจน
แล้วก็ดูที่ตัวแรกของกลุ่มก่อนตัวแรกของกลุ่มในกรณีนี้
มันไม่น่าใช้แล้วเราเทปพันสายไฟ
กลุ่มแรกคือ A บวก A บวกคือตรงนี้ถูกไหมเราก็ลากเข้ากลุ่มที่หนึ่ง
ใช่ ควรคือดีที่สุด
กลุ่มที่สอง กลุ่มที่สองตัวแรกคือ B ลบ
ต่อไปแผ่นสวิตช์แผ่นสวิตช์ก็จะมีอะไร
B ลบ เรา B ลบอยู่ตรงไหนอยู่ฝั่งนี้เราก็จะลากเข้ากลุ่มที่สอง
มีตัวฟิวถ้าในรูปมันจะมีตัวฟิว ก็มีปลั๊ก
ปั๊บแบบนี้
ตัวนี้เป็นแบบ ข้างในบ้าน
ต่อไปกลุ่มที่สามตัวแรกคือ
ตัวฟิว
C ลบ
ก็คือทุกอย่าง
C ลบอยู่ตรงนี้เราก็จะลากเข้ากลุ่มที่สามไปก่อนเลย
ถ้ามัน มีฝุ่นเกาะหรือว่ามันสกปรกก็ควรทำความสะอาดด้วยแล้วถ้ามีอย่างแรกเนี่ยแค่เรื่องนี้เป็นตัว
เสร็จแล้ว ต่อมาเรามาดูตัวที่สองของกลุ่ม
เชื้อเพลิงอย่างดีเลย
ตัวที่สองของกลุ่มแรกคือ B บวกซึ่งอยู่ตรงนี้
คือเอาง่ายๆถ้าเด็ก
เราจะต้องวาล์วมาขั้นก่อน
ควรทำความสะอาด
เราก็ใส่วาล์วเข้าไป
ไม่ควรปล่อยให้มันสกปรก
แล้วก็คลิกใส่ลูกกลิ้งใส่สปริงให้เรียบร้อย
ฝุ่ นละออง เชื้อเพลิงอย่างดีเลย เรามองไม่เห็นเราบางทีฝุ่น
นี่เราขยับหน่อย
แต่บางทีมันเกาะไปเยอะ
B บวก B บวกอยู่กลุ่มไหนอยู่กลุ่มหนึ่งเราก็จะลากเส้นลมเข้ากลุ่มที่หนึ่ง
มันก็เปื้อนมันก็ เราก็มองไม่เห็น
ปั๊บแบบนี้
ใช่มันทำให้อาร์คเขาเรียกว่าอาร์คกระแสไฟ
ต่อไปกลุ่มที่สองตัวที่สองคือ C บวก C บวกอยู่นี่
ถ้ามีการต่อสายไฟต่อแน่นก็คือถ้าในจุดที่เราสายไฟนะเราต้องต่อ
แล้วก็เอา 3ทับ2มา
เราต้องควรทำเนี่ย มันจะมีวิธีการต่อสายไฟของมันอยู่ พอต่อแน่นเสร็จเราก็ต้องพันเก็บด้วยเทปพันสายไฟ
แบบนี้ อันนี้กลุ่มที่สองแล้วก็ลากเส้นเข้ากลุ่มที่สองไป
ใช่ก็ควรเก็บด้วยเทปพันสายไฟ
ต่อไปกลุ่มที่สามตัวที่สองคือ A ลบตัวนี้แล้วก็เอาวาล์วมาขั้นเหมือนเดิม
มันมีหลายอย่างมันมีเขาหลายอย่างอาจจะเป็นท่อหดเป็น ไวนะอาจจะเป็นเทปพันสายไฟ เทปพัน แล้วก็ถ้าเทปพันสายไฟก็จะมีเทปละลายก็คือยิ่งร้อนยิ่งแน่นก็ดี
แล้วก็ลากเข้ากลุ่มที่สาม ตรวจดูเรียบร้อยว่าทำครบหรือยังยังนะเรายังไม่ได้ใส่ตะโค้ดตรงนี้
ควร
อันนี้อะไร
ไม่ดีไม่ควรปล่อยสายเปิด
A บวกกับ A ลบก็ A บวกก็คือ 2.2 ใส่100 A ลบคือ
ใช้สายเป็นอยู่แล้วมันแน่น
1.400 ครับ นี่คือ B บวกมีบวกเนี่ย 2.3
ข้อต่อไปการเดินสายไฟควรลากสายให้ห่างจากของ เพื่ออะไรเพื่อว่าเวลาเราลากสายถ้ามันจะพูดเราไม่รู้หรอกว่ามัน
B ลบคือ 3.2
พูดพอทีนี้มันเกิดเสร็จปุ๊บ เราไม่เห็นแล้วพอเราใช้
C บวกคือ 3.3
มันไปช็อต โดนนู่นโดนนี่มันเกิดอะไร อันนี้พื้นฐานอยู่แล้วเราไม่ควร น้ำเราก็ไม่รู้ว่าน้ำมันเป็นตัวทำแบบนี้แหละ
แบบนี้
อาจจะไม่ต้องเปรียบโชคแค่เปรียบแค่ว่าชื้นหรือว่าอะไรเนี่ย
เสร็จแล้ว ใส่โค้ดตรงลูกกลิ้งนี้ด้วยนะ
ควรเรียบเละหลีกเลี่ยง
ตรงนี้คือ A ลบ A ลบคือ 1.3
และผู้ประกอบไฟฟ้าด้วยว่าทำอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับไฟฟ้า
ใส่ไป ตรงนี้คือ B บวก
พื้นฐานแล้ว
B บวกคืออะไร 2.2
อันนี้ก็เหมือนกัน ทุกอย่าง
ตรงนี้คือ C บวก
เราไม่ควรให้ เด็ก
C บวกคือ
เล่น
3.2 ครับ
เป็นพื้นฐานอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องเป็นเกี่ยวกับไฟฟ้าทุกอย่างที่มันอันตรายกับเด็ก
แบบนี้ ต่อมาก็เหลือตรงนี้ ตรงนี้เป็นตัวเปลี่ยนกลุ่มลม
เราควร ทำยังไงก็ได้ให้มันพ้นเด็กหรือว่า
ซึ่งตัวนี้เปลี่ยนจาก 3ไปเป็น1แล้วก็ดูตามรหัสที่เราเขียนไว้
ถ้าเป็นปลั๊กก็คือให้สูงพอที่เด็กจะ
3ไปเป็น 1คืออะไร 1.4 แล้วก็เขียนไป
ไม่ถึง ใช่เพราะว่าบางทีเราเผลอได้ถูกไหม
1.4 อันนี้เปลี่ยนจาก1ไปเป็น 2 1 ไปเป็น2 ก็คือ 2.3
เราเผลอปล่อยเด็กไม่อยู่ถ้าเด็กมันเดินได้หรือไม่เด็ก มันเอามือไปแตะมันไม่รู้หรอก
ต่อไปอะไรอีก เปลี่ยนจาก2ไปเป็น3ตัวนี้นะเปลี่ยนจาก2ไปเป็น3คือ 3.3 ก็ดูครบหรือยัง
ได้เลยถ้าเป็น
แล้ว เราก็ลองรันดู แบบนี้อย่าลืมคลิกตัวสุดท้ายก่อนเพื่อให้ลมมันเข้าไปที่กลุ่มลมสุดท้าย
ก็เสียบใส่ได้เลยตัวถ้าเป็นตู
เห็นปะให้ลมมันเข้าไปที่กลุ่มสุดท้ายก่อน
้ ไฟบ้านเรา
หลังจากนั้นให้คลิกตรงนี้เพื่อดูว่าเราใส่ตัวไหน มันทำงานแล้ว
ตู้
3มันเป็น1 1มันเป็น2 2มันเป็น3
เบรกเกอร์ที่รับไฟจากข้างนอกรับไฟจากมิเตอร์การไฟฟ้าพอรับไฟมาเสร็จปุ๊บ
กระบอกสูบทำงานเข้าออก โอเค นี่เป็นกรณี
เบรกเกอร์ตัวเล็กแข่งด้วยตัวนี้
3กลุ่มลม3 กระบอกสูบ
จะไปจ่ายให้แต่ละที่แต่ละที่แต่ละที่บ้านเราแต่ว่าเราเป็นเบรกเกอร์
โอเคไหม
ไปทำอะไรอาจจะไปปลั๊กอาจจะไปคุมสวิตช์ไฟอาจจะไปคุมนู่นคุมนี่
พอได้เนาะ เมื่อกี้ยก4กลุ่มลมไปแล้ว3กลุ่มลมไปแล้ว
โอเค
ถ้า5กลุ่มลมก็คือเราก็เพิ่ม
แล้วไอ้ตัวมันมีสายที่เป็นสาย neutral
เส้นกลุ่มลมเพิ่มไอตัว
สายที่มีไฟ
control ข้างล่างมา 1ตัวแค่นั้นส่วน
สายมันจะไปนู่นมันจะต่อกับตู้อยู่
กรณีด้านบนที่เป็นกระบอกสูบคือเขียนเหมือน cascade เลย ไม่ต่างอะไรกันเยอะ
สายดินถ้าที่จริงมันจะมีสาย
ถ้า5กลุ่มลมก็คงเขียนกันได้เนาะ
ที่ สาย neutral แล้วก็สายดิน แต่ส่วนมาก
โอเค
ส่วนใหญ่สายดินต่อ
สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะพอแล้วเนาะ
สาย neutral ต่อ neutral เพราะว่าอะไรเราไม่ สายนั้นถ้าตามทฤษ